สีลอฟท์แตกลายงาแก้ปัญหายังไง คลิปนี้มีคำตอบ สายลอฟท์มือใหม่ คงเจอกันบ่อยนะครับ กับเรื่องของสีแตกลายงา หรือว่าสีแตกระแหง หลังจากที่ฉาบไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว พอแห้งเซ็ตตัวดีกับแตกระแหงขึ้นมาซะงั้น ปัญหาดังกล่าวนี้จะพบกันเยอะใน ผู้ที่ใช้สีลอฟท์ชนิดสำเร็จรูปนะครับ ซึ่งในคลิปที่ช่างต่ายเอามาให้เพื่อนๆดูก็เป็นสีลอฟท์ของ TOA นะครับ ซึ่งปัญหานี้ จะหมดไปทันทีนะครับ ด้วยวิธีการฉาบบางนะฉาบบางเข้าไว้นะครับ แต่เราก็ฉาบ สร้างลายเนี่ยด้วยสีลอฟท์เนี่ยสัก2รอบเป็นอย่างน้อย หรืออาจจะขึ้น3รอบก็เอาที่สะดวกนะครับ2รอบนี้ก็เพียงพอแล้วนะครับ แต่ต้องอย่าฉาบหนา เพราะถ้าเราปล่อยสีหนา นะครับ ในจุดที่สีหนา เมื่อแห้งเซ็ตตัวแล้วเนี่ยเขาจะแตกลายงา หรือมันดินแตกลายแหงแบบประมาณยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ ปัญหาเหล่านี้เพื่อนๆสายช่างลอฟหรือว่าคนที่ซื้อสีลอฟสำเร็จรูปไปทำเนี่ย ก็ถ้าไม่เคยนะครับ หรือไม่รู้เนี่ยก็อาจจะมี ปล่อยสีหนาแล้วก็จะเจอปัญหาแบบนี้ เพราะฉะนั้นแก้ปัญหาด้วยการฉาบให้บางเข้าไว้นะครับ แต่เราสามารถฉาบได้หลายรอบไม่มีปัญหาเรื่องลอกล่อนแน่นอน เพราะผลิตภัณฑ์ของเขานะครับอยู่ในขั้นนวัตกรรมที่ผลิตมาพัฒนามาอย่างดีแล้ว ก็ฝากเป็นแนวทางกันนะครับสำหรับการใช้สีลอฟสำเร็จรูปเลี่ยงปัญหาสีแตกลายงา สีแตกระแหงด้วยการฉาบบางเข้าไว้ แล้วเราจะไม่เจอปัญหาแบบนี้ สาระงานลอฟกับช่างต่ายสายลอฟไว้พบกันคลิปหน้าครับผม